9 เรื่องที่ทุกบ้านควรทำเพื่อเตรียมรับเข้าหน้าร้อน บ้านใครมีปัญหาบ้านร้อนลองเข้ามาดูกันนะครับทำตาม 9 ข้อนี้ง่ายๆครับสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับนอกจากทำให้บ้านเราเนี่ยอยู่สบายขึ้นในหน้าร้อนนี้แล้วครับอาจจะยังทำให้เราประหยัดค่าไฟไปได้อีกเดือนละเป็นหมื่นครับสวัสดีครับพี่เอกช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ได้เวลานะครับเตรียมจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับซึ่งจริงแล้วประเทศไทยเราเองอย่างที่เรารู้กันนะครับมีหน้าร้อนกับหน้าร้อนมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าร้อนมากเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็แน่นอนครับหนึ่งในปัญหาของบ้านนะครับก็คือพอถึงเวลาหน้าร้อนนะครับมันก็อาจจะร้อนมากกว่าปกติใช่ไหมครับอยู่ยากหรือว่าอาจจะทำให้ค่าไฟเนี่ยแพงขึ้นเป็นจำนวนมากครับเพราะฉะนั้นครับก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนในช่วงนี้ครับเราควรจะต้องมาเตรียมตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับเราไล่ตั้งแต่ปัญหานะครับไล่ตั้งแต่นอกบ้านเข้ามาเลยครับบ้านเราร้อนเพราะอะไรครับอันดับแรกเลยก็คือแน่นอนครับเรื่องของตัวแดดนะครับที่มันเข้ามาอยู่ในบ้านครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกครับไปดูเลยครับว่าตอนนี้ครับมันมีบริเวณไหนบ้างครับที่แดดเนี่ยมันสามารถจะเข้ามากระทบกับบ้านเราโดยตรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับทิศตะวันออกนะครับที่โดนแดดในช่วงเช้านะครับทิศตะวันตกครับที่โดนแดดในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็แน่นอนครับทิศใต้ครับที่โดนแดดทั้งวันครับถ้าเราไปดูครับหลักๆมันก็จะมี2ปัญหานะครับสำหรับบริเวณแดดเข้าก็คือว่าในบริเวณที่เรามีหน้าต่างครับเราอาจจะมีชายคาครับยาวไม่พอครับเพราะเวลาเราสร้างบ้านนะครับโดยปกติแล้วเวลาสร้างบ้านใช่ไหมครับก็เราก็จะมีพวกประตูหน้าต่างที่เป็นบริเวณกระจกที่แดดเข้าเยอะซึ่งในหลักการนะครับเราครับควรจะสร้างชายคาครับให้มันยาวพอที่จะบังครับเพื่อไม่ให้แดดหรือว่าฝนนะครับมันสาดมาโดนกระจกโดยตรงโดยปกติแล้วเวลาเราสร้างครับด้วยความที่เราอาจจะประหยัดต้นทุนนะครับหรือว่าจะต้องการความสวยงามให้บ้านมาดู modern เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาสร้างจริงครับตัวกันสาดนะครับมันยาวไม่พอหรือว่าในอีกบริเวณนึงครับก็คือในบริเวณที่มันเป็นผนังเองนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราเป็นผนังก่อปูนเองเนี่ยมันไม่ได้มีความร้อนเข้าบ้านแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับตัวผนังปูนเนี่ยครับเป็นตัวที่เก็บความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยครับเพราะฉะนั้นลองไปไล่ดูรอบๆบ้านก่อนครับว่าตัวทิศไหนบริเวณไหนนะครับที่บ้านมันโดนแดดโดยตรงแล้วร้อนวิธีการแก้ปัญหาครับก็คือถ้าในบริเวณที่มันเป็นหน้าต่างครับถ้ามันมีชายคาอยู่ครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะเป็นการต่อชายคานะครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่ามันยากมากครับจริงๆแล้วสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการหาอะไรมาบังครับเพื่อไม่ให้แดดมันโดนโดยตรงครับเช่นอย่างสมมติว่าในบริเวณที่เป็นผนังปูนนะครับที่เราอาจจะไม่ได้ทำชายคาบังไว้ครับเราก็อาจจะทำเป็นพวกระแนงไม้นะครับบังไว้ด้านนอกหรือถ้าจะง่ายกว่านั้นนะครับก็อาจจะซื้อเป็นพวกต้นไม้นะครับหรือว่าอะไรก็ตามครับที่มันสามารถจะบังครับไม่ให้แดดเนี่ยมันมาตกกระทบกับผนังโดยตรงได้ส่วนในส่วนของบริเวณที่เป็นหน้าต่างครับจริงๆอยากจะให้ดูจริงๆเหมือนกันนะครับว่าบริเวณหน้าต่างนั้นนะครับเราได้ใช้งานมาจริงจังหรือเปล่าบางทีหลายๆครั้งครับหน้าต่างเรามีไว้ให้มันดูสวยงามนะครับแต่ปีในแต่ละปีอาจจะไม่เคยเปิดเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าโอเคถ้าเราได้ใช้อะครับพี่ก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปต่อนะครับชายคานะครับหรือว่าอาจจะมีการทำพวกงานตกแต่งต่างๆครับลงมาจากตัวชายคาที่สั้นกว่าครับให้มันสามารถจะบังแดดที่มาโดนกระจกได้หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้จริงๆครับพี่แนะนำว่าก็อาจจะหาอะไรบังไปเลยนะครับเช่นอาจจะเป็นการตีระแนงทับไปเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเอาต้นไม้มาเรียงทับด้านหน้าก็ได้เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับอันดับแรกก่อนเลยก็คือกันที่ต้นเหตุครับพยายามให้ความร้อนเนี่ยเข้าบ้านเราน้อยที่สุด 2 ก็คือการกันความร้อนนะครับที่มันทะลุจากตัวบ้านนะครับจากบ้านแล้วเพื่อไม่ให้เข้ามาในบ้านเราครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับถ้าแยกเป็น2กรณีนะครับกรณีแรกเลยกรณีที่เป็นกระจกนะครับสิ่งที่เราน่าจะทำได้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นการติดฟิล์มนะครับเพื่อจะสะท้อนความร้อนออกไปนะครับติดม่านนี่เป็นคนละเรื่องนะครับต้องแยกกันนะครับการติดม่านเนี่ยมันหมายความว่าเราบังแสงนะครับแต่ว่าความร้อนครับมันทะลุผ่านกระจกเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นการติดผ้าม่านนะครับมันอาจจะช่วยหลักๆในเรื่องของการบังแสงความร้อนอาจจะกันได้บางส่วนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้กันได้ 100% นะครับเพราะว่าถ้าเรานึกภาพก็คือความร้อนเนี่ยมันผ่านกระจกมาแล้วครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามความร้อนมันอยู่ในห้องเรานะครับเราอาจจะไม่รู้สึกร้อนนะครับแต่ว่าเวลามันเปิดแอร์ครับมันก็จะกินแอร์อยู่ดีและข้อ3นะครับในอีกหนึ่งวิธีนะครับในการป้องกันความร้อนเข้ามาในบ้านครับก็คือการย้ายเฟอร์นิเจอร์ครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกงงๆนะครับย้ายเฟอร์นิเจอร์แล้วมันจะไปช่วยเรื่องของความร้อนได้ยังไงครับก็ต้องนึกภาพแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเช่นถ้าสมมติว่าเป็นผนังแล้วกันนะครับเป็นผนังด้านทิศตะวันตกแล้วกันครับที่มันโดนแดดทั้งวันนะครับใครที่มีบ้านแบบนี้จะรู้อยู่แล้วครับว่าเช่นช่วงบ่ายๆกลับมาบ้านนะครับผนังบริเวณนั้นเนี่ยจะร้อนนะครับร้อนมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในบริเวณนั้นนะครับมันเป็นบริเวณที่มันโดนแดดโดยตรงแล้วเราไม่สามารถจะกันแดดนะครับให้มันไปโดนตัวบ้านได้สิ่งที่เราอาจจะพอทำได้ก็คือการไม่ให้ความร้อนนะครับมันทะลุเข้ามาในห้องเพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีการที่เราสามารถจะทำได้ง่ายๆนะครับก็คือการเอาพวกตู้นะครับตู้โต๊ะเตียงต่างๆครับเช่นพวกตู้เสื้อผ้านะครับหรือว่าพวกโต๊ะต่างๆที่มีขนาดใหญ่ครับถ้าเป็นไปได้อาจจะเปลี่ยนมุมวางนะครับเช่นถ้าตอนนี้พวกตัวเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้เราวางไว้ในมุมไม่ได้ร้อนมากนะครับเราก็อาจจะสามารถย้ายพวกนี้ครับไปอยู่ในทิศที่มันเป็นผนังเรียบนะครับอาจจะเป็นผนังด้านตะวันตกนะครับหรือว่าเป็นผนังด้านทิศใต้ที่โดนแดดทั้งวันนะครับซึ่งเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ครับมันมีความหนาอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยครับและช่วยได้เยอะนะครับในการที่จะกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยเข้ามาในห้องหรือถ้านึกภาพง่ายๆครับมันก็เหมือนกับการเราเบิ้ลผนังไปชั้นนึงครับถ้าในกรณีนี้ครับเกิดสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงๆครับหนึ่งในวิธีการที่วิแนะนำนะครับก็คือว่าอาจจะเบิ้ลผนังซ้ำไปเลยนะครับเบิ้ลผนังเบาครับใส่เข้าไปชั้นหนึ่งครับอันนี้ก็จะช่วยกันความร้อนเข้ามาในบ้านได้ในอีกระดับหนึ่งและก็ข้อ4นะครับนอกจากเรื่องของตู้โต๊ะเตียงแล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับที่เราอาจจะต้องมาดูด้วยมุมของเฟอร์นิเจอร์นะครับก็คือเฟอร์นิเจอร์ใช้งานต่างๆครับพวกโซฟาต่างๆครับตำแหน่งการตั้งครับเวลาโดนแดดเข้ามาเนี่ยมันโดนแดดตรงหรือเปล่านะครับมันสามารถจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าบางทีครับอาจจะเป็นไปได้ครับที่เวลาตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์ที่เราตั้งครับมันเป็นตำแหน่งที่มันโดนแดดโดยตรงนะครับหรือว่าเป็นบริเวณที่มันเก็บแดดเก็บความร้อนครับเช่นอาจจะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ที่หันหน้าทางทิศใต้เต็มๆนะครับโดนแดดสาดเข้ามาทั้งวันพอเย็นๆเราเข้ามาเนี่ยมันอาจจะใช้งานยากนะครับอาจจะอยู่ไม่สบายเพราะนั้นบางทีแล้วครับการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการปรับเปลี่ยน layout ภายในบ้านนะครับก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในบ้านได้สบายมากขึ้นแล้วข้อ 5 ก็คือลดแหล่งกำเนิดความร้อนภายในบ้านนะครับซึ่งถ้าเราเห็นภาพง่ายก็น่าจะเป็นหลอดไฟครับหลายๆบ้านตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้หลอดไฟมันก็จะเป็นแบบเป็น LED เป็นอะไรไปซะส่วนใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านไหนเนี่ยที่ยังใช้หลอดพวกเป็นหลอดรุ่นเก่าๆนะครับซึ่งหลอดพวกนั้นนะครับนอกจากจะกินไฟแล้วครับมันยังจะให้ความร้อนภายในห้องค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนไฟนะครับหลอดหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทนะครับนอกจากจะเป็นเรื่องการประหยัดไฟแล้วครับก็จะทำให้เป็นการลดความร้อนที่เกิดขึ้นภายในห้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ทำทันทีเหมือนกันและก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเขายังไม่ได้กดติดตามช่องช่างเถอะ by วิในทุกช่องทางเลยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับในทุกช่องทางเลยครับจะได้เป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วก็เวลามีความรู้อะไรดีๆครับจะได้เพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นกันแล้วก็พอพูดถึงเรื่องไฟฟ้านะครับก็6เลยนะครับก็คือแอร์ครับ ล้างแอร์นะครับเพราะว่าตอนนี้บ้านเราครับพอเวลาก่อนจะเข้าหน้าร้อนครับเราผ่านหน้าหนาวซึ่งอาจจะหนาวไม่มากนะครับแต่ว่าบ้านเราต้องบอกว่าบ้านเรา PM เยอะมากนะครับในช่วงตั้งแต่ประมาณสักเดือน 10นะครับจนไปถึงประมาณสักเดือน 2 เดือน 3 เพราะฉะนั้นเดาได้ไม่ยากครับแอร์เราเนี่ยก็น่าจะต้องเต็มไปด้วยฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของแอร์มันลดลงอย่างชัดเจนอยู่แล้วครับอย่างที่บอกว่านอกจากจะทำให้แอร์มันไม่เย็นแล้วครับมันอาจจะกินไฟมากกว่าปกติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มี PM เยอะๆครับอาจจะต้องล้างทุกๆสัก 2 เดือน 3 เดือนด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าก่อนเข้าหน้าร้อนแบบนี้ครับก็จัดการล้างใหญ่หนึ่งรอบครับทั้งบ้านเลย 7 ก็คือปรับทิศทางลมในบ้านนะครับให้อากาศมันระบายนะครับถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็คือทิศทางลมบ้านเราครับมันเป็นทิศทางลมในแนวเหนือใต้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปเล็งดูครับว่าบ้านเราครับในแนวเหนือใต้ครับมันโปร่งทะลุหรือเปล่านะครับหมายความว่าโอเคมันมีบริเวณหน้าต่างนะครับหรือว่ามันมีบริเวณช่องระบายครับให้มันเข้าและออกหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าวิธีการที่จะให้อากาศมันระบายครับมันก็มี2เรื่องครับแน่นอนครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือมันจะต้องอยู่ในแนวที่ลมวิ่งผ่านใช่ไหมครับเพราะนั้นหมายความว่าตัวหน้าต่างหรือว่าตัวแนวระบายอากาศเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ในแนวเหนือใต้แล้วก็2ครับก็คือบริเวณที่ลมเข้ากับลมออกครับมันควรจะใกล้เคียงกันครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามีหน้าต่างนะครับหรือว่ามีช่องลมนะครับฝั่งขาเข้านะครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีฝั่งขาออกครับสุดท้ายครับลมมันก็จะไม่โฟลว์อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นเวลาการออกแบบจริงๆแล้วตั้งแต่แรกครับควรจะวางแนวการระบายอากาศไว้ให้ดีครับพยายามวางไว้ในแนวเหนือใต้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าคำนวณครับว่าให้ปริมาณอากาศที่เข้าและออกมันใกล้เคียงกันครับถ้าเป็นแบบนั้นครับลมมันก็จะโฟลว์แล้วก็8นะครับถ้าเกิดว่าในบริเวณนั้นมันเป็นบริเวณที่มันอับนะครับมันอาจจะเป็นในแนวของที่มีลมนะครับแต่ว่ามันอาจจะขนาดไม่พอกันนะครับหรือว่าเป็นในห้องที่มันเล็กๆนะครับห้องแต่งตัวนะครับหรือว่าเป็นห้องอาบน้ำนะครับในบริเวณที่มันโดนแดดเป็นประจำนะครับก็การติดพัดลมระบายอากาศนะครับก็จำเป็นนะครับแล้วก็ช่วยได้เยอะครับโดยปกติแล้วหลายๆครั้งครับเราอาจจะติดแค่แบบในห้องน้ำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วครับเรื่องตัวพัดลมระบายอากาศเองอันนี้มันช่วยได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในห้องที่มันโดนแดดอบไว้ทั้งวันนะครับและมันไม่มีทางระบายครับก็ติดพัดลมระบายอากาศครับก็จะช่วยให้ตัวอากาศในห้องนั้นมันเย็นขึ้นครับพอเวลาเรากลับไปถึงบ้านเปิดแอร์เนี่ยมันก็จะใช้เวลาสั้นลงนะครับแล้วก็กินแอร์น้อยลง แล้วก็ข้อ9นะครับอันนี้วิเอาไว้สุดท้ายนะครับเพราะมันอาจจะทำยากหน่อยแต่ว่าจริงๆเราก็ควรจะทำอยู่แล้วครับก็คือการทาสีบ้านใหม่ครับคือหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าหน้าร้อนแล้วมันต้องทาสีใช้เงินกันเป็นหลายๆแสนเลยเพื่อแก้ปัญหานี้เลยหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะอย่างที่เรารู้กันว่าบ้านครับเวลาเราอยู่ไปนานๆใช่ไหมครับตัวสีมันก็มีโอกาสที่มันจะซีดจางไปนะครับอาจจะทำให้บ้านเนี่ยดูไม่สวยไม่เรียบร้อยครับซึ่งในปัจจุบันนี้ครับมันก็จะมีสีครับที่มันสามารถจะสะท้อนความร้อนนะครับกันความร้อนได้เป็นอย่างดีซึ่งพวกนี้มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับโอเคมันอาจจะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันก็จะได้ทั้ง2มุมนะครับก็คือในมุมของความสวยงามของบ้านนะครับแล้วก็เป็นการกันความร้อนหรือเป็นการสะท้อนความร้อนไม่ให้เข้าบ้านมากจนเกินไป หรือสำหรับเพื่อนเองนะครับที่มีทริคอะไรง่ายๆนะครับในการเตรียมตัวบ้านรับเข้าหน้าร้อนนะครับก็อาจจะคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเอามาแชร์กับเพื่อนๆครับพวกเราจะได้เตรียมตัวกันนะครับก่อนจะเข้าฤดูร้อนมหาโหดของบ้านเรานะครับก็ถึงตรงนี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับหวังว่าคงจะได้ไอเดียดีๆนะครับในการปรับบ้านเตรียมบ้านนะครับก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับแล้วไว้วิทำคลิปให้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ